ไม่เอียงเด้อเอียงไปตรงนี้สักหน่อย ให้นี่มันตั้งขึ้นบนอย่างนั้นแหละ ถึงเหรอ จริงออกแบบมาให้ถอดง่ายอยู่นะถอดได้เป็นเอง
วันนี้ต้องลงมือเองเลยครับ
ต้อง ต้องใส่ตัวบนก่อนใส่ตัวบนก่อนแล้วก็ใส่ตัวล่าง ตัวล่างเบอร์สองพอตัวเดียวพอนะ เนี่ยตรงมือเห็นไหม เนี่ยเบอร์สอง
นะครับ เบอร์สิบสองตัวล่างนะครับผม
อืมถอดตัวเดียวพอ
ถอดตัวเดียว
ไม่ต้องจับเลยแล้วก็ล็อกสองไว้แน่น ใส่แม็กก่อน
ครับเดี๋ยว
ยาวช่างมัน
โอ้ใช้เครื่องมือพิเศษ
โอเคครับ พอแล้วแค่นั้นแหละได้ได้แล้ว พอจับ ยุย
พอแล้ว
ฮะ
เอา
ปิดยัง
ยัง
เอาปิดเนี่ย